สวัสดีจ้ามาพบมาพ้อกับแม่เอ็มม่าอีกเลยนะจ้า บ่มีเวลามานั่งคุยจังสี่นานมากแล้วเนาะจ้ะเนาะบัดนี้ก็เลยสิ มาคุยจ้ะมาคุยเรื่องอะไรก็คือ หลังจากที่ไม่ได้คุยแบบนี้นานนะจ๊ะมันก็คือมีเรื่องเยอะแยะที่อยากจะคุยอยากจะเว้ามันบ่จ้ะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ก็มาคุยเรื่องเดียวเนาะจ้ะเนาะเรื่องที่เป็นกระแสหรือว่าไม่เป็นกระแส แต่ว่าเรื่องนี้แม่เอ็มม่าก็อยากจะคุยนานแล้วจ้ะเพียงแต่ว่าไม่ค่อยมีเวลาส่วนมากก็จะทำคลิปแบบไปกับเพื่อนไปกับลูกหลานแบบไปกินบ้านเพื่อน ไปเที่ยวบ้านเพื่อนเพื่อนก็มาบ้านเรามั่งอย่างประมาณนี้บอกว่าจ้ะในวันนี้ก็เลยว่า เขาบอกว่าฝนจะตกช่วงบ่ายไม่รู้จะตกหรือเปล่าก็เลยว่าก่อนที่ฝนจะตกจะมาถ่ายวิวข้างนอกถ่ายแบบว่าเป็นใบไม้สีเหลืองทอง แต่ว่ามันกระลนสิบเลยจ้ะเพราะว่าลมเนาะจ้ะเอาละจ้ะมาเข้าเรื่องกันเด้อเรื่องธุรกิจตอนนี้ก็คือเป็นเกี่ยวกับประมาณว่าธุรกิจพวก ออนไลน์หรือว่าขายตรงหรือว่าพวกเครือข่ายอย่างประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะก็คือมาเว้านี่เพราะว่าอย่าง มีแม่แอมม่ามีครั้งหนึ่งก็คือโอ้ยจะครั้งหนึ่งหรือว่าหลายครั้งตอนอยู่เมืองไทยจ้ะพี่น้อง ก็คือเคยเหมือนกันส่วนมาก อันนี้ไม่ได้ว่าของแบบบริษัทอะไรนี่อย่างไรจ้ะส่วนมากมันจะเป็นหลอกลวง เกือบ100%จ้ะพี่น้องไอ้ที่ส่วนไม่หลอกลวงก็อาจจะมีเปอร์เซ็นต์เดียวหรือ2%ก็แล้วแต่นะจ๊ะเนาะแต่ว่าแม่แอมม่าจะมาคุยเรื่องของตัวเองก็คือตอนนั้นก็คือพูดง่ายๆตอนยังอยู่กับอยู่เมืองไทยแล้วก็อยู่กับ แฟนคนไทยพ่อของลูกนะจ๊ะเนาะก็คือทุกคนนะจ๊ะพี่น้องก็คืออยากรวยมันบอกใครๆก็อยากรวยแล้วก็อยากมีเงินมันบ่ล่ะ ตอนนั้นก็คืออยู่บ้านเนาะจะอยู่บ้านนอกเลี้ยงลูก เลี้ยงพีเอสพีออยนี่แหละ ก็มีคนมาชวนทีแรกก็มีคนแถวหมู่บ้านใกล้ๆกัน ตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดอ่ะ เป็นพี่สาวขายของขายก๋วยเตี๋ยวและแม่แอมม่านี่ก็คือไปนั่งเล่นที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเขาแล้วก็มีพี่คนนึงอยู่หมู่บ้านใกล้ๆกันรู้จักกันอะไรเงี้ยเขาก็มาหาเนาะจ้ะรู้จักกันแต่ว่าไม่ได้สนิทรู้จักกันผิวเผินอะไรเขาก็เอาน้ำมาให้กิน น้ำมาให้กินแล้วแม่แอมม่าก็กินมันจะเป็นน้ำสีเขียวๆนะจ๊ะเนาะคล้ายๆน้ำใบยะนางน้ำใบเตยปะว่า แต่ว่าไม่มีกลิ่นเขาก็ให้กินก็กินดูก็รู้สึกว่าก็ธรรมดา แต่ว่าคนที่เขากินเขาบอกว่ามันเป็นน้ำประมาณลิตรครึ่งนะจ๊ะพี่น้องลิตรครึ่งขวดน้ำบ้านเราลิตรครึ่งนั่นแหละจ้ะ เขาบอกว่ากินแล้วรู้สึกยังไง ทีแรกเขาก็คุยคุยเล่นๆก่อนกินแล้วรู้สึกยังไงแม่แม่บอกว่า ก็ยังไม่ตอบแต่เขาบอกว่ากินแล้วรู้สึกเวียนเวียนหัวใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย ในความที่แบบว่าเรากลัวเขาขายหน้าเป็นคนที่เกรงใจคนเหมือนเวลากลัวเขาขายหน้าเราก็ไม่มีความรู้สึกว่าแบบมึนๆมึนๆหัวน้อยหนึ่งเลยมีอาการมึนๆหน่อยหนึ่งบ่มีความรู้สึกเลยจ้ะแต่ในเมื่อเขาถามว่าเป็นยังไงเป็นยังไงมึนๆหัวมึนๆหัวมันบออีหยังเสียแม่มาก็ต้องตอบไปว่ารู้สึกแบบมึนๆหัวนะเขาก็บอกว่านั่นแหละ ผลของตัวเนี้ยน้ำตัวเนี้ยแต่เขาไม่ได้ใช้คำว่ายานะจ๊ะผลของน้ำตัวนี้คือทำงานแล้ว แล้วทีนี้เขาก็นั่ง เขาก็คุยไปว่าน้ำตัวนี้เข้ามากับญาติเขาบางคนหนึ่งแต่ญาติเขาก็แค่มาเป็นเพื่อนนะจ๊ะเขาก็จะบอกว่าน้ำตัวนี้นะมีสรรพคุณเป็นยังไงอะไรยังไงเขาก็บอกว่าอยากไปฟังด้วยกันไหมมันเป็นยังไงแม่มาก็บอกโอ้ไม่ไปหรอกอะไรแล้ววันหลังเขาก็มาอีกมันก็เรื่องราวมันก็ผ่านมาเป็นจะ20 ปีแล้วนะจ๊ะพี่น้องมันก็จำได้มั่งจำไม่ได้มั่งนะจ๊ะเด้อนั่นแหละทีนี้เขาก็บอกว่า วันหลังเขาก็มาอีกเขาก็ชวนไปว่าไปไหมไปทำตัวนี้ด้วยกันไหมอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้เขาพูดยังไงพี่น้องและตัวเองก็อยากจะรวยด้วยเนาะจ๊ะเนาะ <laughs> ก็เลยแบบว่าไปด้วยแต่ไปเขาบอกว่าไปนี่จะมีคนมาพูดให้ฟังเขาจะมีคนมาพูดให้ฟังว่า น้ำตัวนี้มันเป็นยังไงกินแล้วมีประโยชน์ยังไงแล้วขายได้ยังไงเขาก็จะพูดให้เราฟังคร่าวๆพี่น้องฟังคร่าวๆก่อนแล้วหลังจากนั้น เขาก็พาเราไปเหมือนประมาณมาห้องประชุมหรือเป็นห้องแบบว่าอธิบายว่าจะมีคนที่แบบเก่งกว่าเขาอ่ะก็คือหมายถึงว่าทำธุรกิจด้านนี้มานานแล้ว เก่งกว่าเขาแล้วก็แสดงวิธีแผนผังอย่างได้ว่า กสิมานคล้ายๆแบบประมาณพวกที่เคยทำแล้วจะก็จะมีพวกเครือข่ายมือประมาณเข็มทองเลื่อนขึ้นขั้นเป็นเข็มเพชรเข็มอย่างกะว่าไปบ่จ้ะพี่น้องเขาก็จะมีคนเก่งด้านนี้แล้วหรือว่าคนที่มาหลอกแบบใช้คำพูดเก่งมาแล้วมาสอนเขาพอแม่แอมม่าเข้าไปในห้องนั้นมันก็จะมีของแม่แอมม่ามั่งคนอื่นมั่งประมาณ 4-5 คนอะไรอย่างเงี้ย ก็เหมือนประมาณว่าเราโดนประมาณว่าโดนอบรมแล้วพี่น้องคือโดนอบรมแล้วว่าเธอต้องประมาณนี้นะหาลูกค้ามาก็จะเป็นทีมย่อยๆออกมาซ้ายขวาก็เฮ็ดแผนผังลงมาเนาะจ้ะเนาะเหมือนแผนผังขาวบางช่องที่เขาทำแผนผังนั่นแหละจ้ะว่าคุณจะได้เท่านี้นะแล้วคุณต้องไปซื้อคะแนนนะแล้วคุณต้องไปหาคนมาสมัครแล้วกี่คน ที่คุณหามาสมัครด้วยแล้วคุณก็จะได้เป็นแม่ทีมก็คือเราจะต่ำลงต่ำลงอะไรจากนั้นก็จะเป็นสูงสูง สูงขึ้นประมาณถ้าใครเคยเรียนประมาณหรือว่าเรียนอาจจะประมาณเคยทำพวกเครือข่ายพวกอะไรประมาณนี้เนาะจ้ะนะพี่น้องขายพวกขายตรงอะไรประมาณนี้ก็จะรู้เหมือนบอกจ้ะพี่น้องประมาณนี้ แล้วบัดนี้ตอนนั้นแม่มาก็เรียนแล้วก็ฟังแล้วก็รู้สึกโอเคอะไรประมาณนี้จ้ะรู้สึกว่าโอเคหลังจากนั้นก็คือตัวเองอยากได้เงินเขาก็บอกว่าให้คุณซื้อสินค้าตัวนี้นะซื้อสินค้าเขาไม่ได้บังคับให้ซื้อสินค้าเพราะว่าอะไรถ้าเกิดว่าบังคับปุ๊บเราก็จะจับได้ว่าอุ้ยมันเป็นแบบว่าบริษัทอะไรนี่เขาหลอกลวงเราหรือเปล่าอะไรประมาณนี้มันว่าเขาก็จะไม่บังคับเราได้จ้ะพี่น้องว่าคุณต้องซื้อแต่ว่าเขาก็จะบอกเป็นประมาณว่าทางอ้อมนะถ้าคุณซื้อนะถ้าคุณซื้อ สินค้าตัวนี้ไปสินค้าตัวนี้ราคาไม่แพงแต่ว่าจะได้คะแนนสะสมแต้มได้หน่อยเดียวแต่ว่าถ้าสินค้าเพิ่มขึ้นมาในราคาหมื่นสมมติเนาะจ้ะในราคาหมื่นบาทคุณก็จะได้คะแนนจาก1คะแนนอาจจะเป็นแบบ100คะแนน ถ้าราคา 20,000 คุณอาจจะได้200หรือ 2,000 คะแนนแล้วก็สะสมแต้มไปอะไรประมาณนี้แล้วเราก็จะได้ตำแหน่งที่สูงขึ้นสูงขึ้นพอตำแหน่งที่สูงขึ้นถ้าเราไปหาลูกทีมได้เยอะๆเราเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยเราก็จะนั่งแบบอยู่บ้านเฉยๆแบบเป็นคุณนายจิบกาแฟคือเขาให้ความหวังเราคือว่าซุ่มนี่เขาไปเรียนรู้ด้านนี้มาแล้วพี่น้องเรียนรู้ด้านนี้ตรงนี้มาแล้วที่ว่าจะมาหลอกให้คนเชื่อ ให้คนเชื่อว่าไงซะว่าหลอกเนาะจ้ะเนาะหลอกให้คนเชื่อเป็นยังไงเขาเรียนมาด้านนี้แล้วประมาณนี้มาจากพี่น้องแล้วทีนี้แม่อาม่าก็ ก็อยากจะแบบว่าไม่ต้องทำงานก็คือจะพยายามไปหาลูกทีมไปแล้วใช้รถอะไรรู้ป่ะจ้ะพี่น้องใช้รถมอเตอร์ไซค์ฝนตกก็ไปแดดออกก็ไปพูดก็พูดด้วยจ้ะตอนนั้นแม่เอมาสักลายเนาะตั้งแต่อยู่กับคนไทยเนาะนะจ้ะ ผีเสื้อโอ้ยมันคือลงตามเลยผีเสื้อตัวนี้จ้ะแต่ก่อนจะไม่มีตรงนี้นะอันนี้เพิ่งมาสักที่นอร์เวย์จ้ะจะเป็นผีเสื้อจนญาตินะญาติมาบอกว่าโอ้ยผีเสื้อตัวนี้แต่ก่อนนี้มันเคยอวบนะเคยอวบเคยแบบสวยผีเสื้อตัวเนี้ยตอนนี้ทำไมผีเสื้อมันผอมจังเพราะว่าอย่างเร่งทำงานไปมอเตอร์ไซค์บางครั้งก็กลับ3 ทุ่ม 4 ทุ่มก็มีพี่น้องในความที่เราเชื่อเขาไปทำไมก็คือไปฟังเขาพูดในแผงผังของเขาก็จะมีคือคุณครูเนี่ยพี่น้องใช้ ไม้เรียวเนาะชี้ว่าตรงนี้เวลาเราไปถามว่าแม่เอม่าได้ไปแบบชี้ตรงแผงเขาไหมว่าแนะแนวทางการขายเป็นยังไงอะไรเงี้ยรายได้ที่เราจะได้รับคือแม่เอม่าจะไม่กล้าตรงนี้แล้วก็แบบว่ายังไม่นานก็คือยังไม่มั่นใจแต่เราจะไปฟังกับคนที่มาใหม่แล้วทีนี้เราก็จะหาลูกทีมไปให้เขาเขาก็จะพูดตลอดว่าพูดไม่เป็นไม่เป็นไร พูดไม่เป็นไม่เป็นไรขายของไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ขอให้พาคนมาหาเขาให้ได้เยอะๆถามว่าตรงนี้จะได้คะแนนไหมไม่ได้แต่พยายามหาคนน่ะก็คือคนมาเยอะแล้วคนที่มากับเราเขาก็จะสมัครพอสมัครปั๊บเขาก็จะถามว่าใครเป็นลูกทีมใครพามาก็จะเป็นซื้อแม่เอม่าก็เหมือนประมาณว่าเราได้ลูกทีมเพิ่มประมาณนี้ก็ทำให้เราแบบว่าขยันแบบพี่น้องขยันแล้วก็อยากได้แบบว่าเยอะๆน่ะอยากได้แบบว่าลูกทีมเยอะๆแม่เอม่าก็จะออกทุกวันออกทุกวันบางทีก็ไปกับเพื่อนมั่งบางครั้งก็ไปคนเดียวมั่งบางครั้งในหมู่บ้านแม่เอม่าแม่เอม่าก็เขาจะให้ซื้อสมุดเป็นหนังสือของเขาว่ามันจะมีแคตตาล็อกโอ้ยพูดบ้านนอกจังแคตตาล็อกของเขาแล้วก็จะแคตตาล็อกว่าขายอะไรอะไรแคตตาล็อกนี่ไม่ได้ซื้อแต่ว่าจะเป็นเหมือนสมุดนั่นแหละจ้ะพี่น้องมาบอกว่า เซต100เราก็จะไปให้คนที่ในหมู่บ้านหรือใครที่เราอยากให้เป็นลูกทีมเซตละ100เชื่อไหมแม่เอม่าซื้อมาประมาณ โอ้ยเยอะอยู่ด้วยจ้ะพี่น้อง10 กว่าก็จะเป็นพันกว่าแต่ก่อนนี้ก็คือว่าเยอะมากเนาะจ้ะเนาะพันกว่าบาทเนี่ยก็จะไปซื้อแม่เอม่าก็จะไปดูบริษัทของเขาที่เขาขายในกรุงเทพอันนี้ก็ไปจ้ะพี่น้องไปแล้วทีนี้เป็นยังไงเป็นแล้วก็คือไปก็เป็นแบบว่าเป็นรายจ่ายก็คือเป็นการเสียเงินมาละแต่ก่อนที่จะไปแม่เอม่าก็จะไปซื้อมาพันกว่าเนาะตอนที่ไปตอนนั้นซื้อมาแล้วก็กลับมาก็จะมาให้คนที่หมู่บ้านเขาสมัครค่าสมัครคนละ100ลูกบอกจ้ะพี่น้องค่าสมัคร100ก็จะได้หนังสือตัวนั้นแหละไปจ้ะพี่น้องแต่แม่เอม่าบอกว่าถ้ายังไม่มีตังก็คือเอาไปก่อนก็คือสมัครฟรีไปก่อนทั้งที่ตัวเองเนี่ยซื้อมาแล้ว100พี่น้องเพราะอะไรเพราะว่าอยากได้ลูกทีมแล้วอยากได้ให้เขาเนี่ยไปขายของให้เราคือเหมือนประมาณว่าจะโทษเขาว่าปั่นหัวเราก็ได้หรือเราจะโง่อันนี้ก็ยอมรับเลยจ้ะพี่น้องเนอะก็ยอมรับว่าโง่เพราะว่าโง่ถามว่าผิดไหมไม่ผิดเพราะเราอยากรวยเราอยากมีเงินไม่งั้นเขาก็จะเรียกว่ามีทั้งคนโง่ คนฉลาดมันบ่จัดในโลกนี้ใช่ไหมแล้วทีนี้ก็จะไปจังหวัดอุบลมั่งจังหวัดอะไรเงินเราก็จะหมดไงพี่น้องถามว่าไปจังหวัดอุบลมั่งก็คือออกประมาณว่า จะพาลูกทีมไปเที่ยวแล้วก็พอไปเที่ยวปั๊บก็จะประชุมกัน ลูกทีมอยู่ที่อุบลมั่งอยู่อะไรเครือข่ายทางอุบลทางโน่นทางนี่เนาะจะอุดรขอนแก่นก็ว่าไปนานๆก็จะไปอุบลบางครั้งก็จะไปอุดรพอไปอุดรอย่างเงี้ยเราก็จะมีที่ให้นอนก็อาจจะเป็นของวัดป่าแล้วก็ไปนอนกันเขาอาจจะให้ค่าน้ำค่าไฟแต่ว่าจะไปนอนห้องรวมกันแล้วแต่อะไรประมาณนี้จ้ะแล้วก็บางครั้งถ้าเกิดว่า มีแม่ทีมพ่อทีมใหญ่ๆเขาอยู่ในจังหวัดนั้นเราก็จะไปนอนบ้านเขาอะไรประมาณเราก็จะไม่ได้ใช้จ่ายตรงนี้แต่ว่าก็จะจ่ายพวกค่าน้ำมันอะไรช่วยกันก็คือไปทำมาไปเงี้ยก็คือสนุกก็จะมีตีกลองปรบเพลงปรบมือพี่น้องร้องเพลงแล้วก็จะโอ้ยพวกเราสู้สู้อะไรประมาณนี้ <laughs> พูดมาแล้วก็ขำกอดคอกันพวกเราจะสู้ไปด้วยกันอย่างมันไปอย่างเงี้ยเอาเงินมาจากไหนก็เงินจากตัวเองแหละพี่น้องแล้วทีนี้ถ้าถามว่าแม่เอมม่า ทำธุรกิจด้านนี้แล้วก็ไม่บอกว่าชื่ออะไรนะจะไม่รู้ว่าทุกวันนี้ยังอยู่ไหม บริษัทที่แม่เอมม่าทำหรือว่าเครือข่ายประมาณเอาแค่ว่าใบ้ด้วยจะ power เอาแค่ power ด้วยจ้ะคำต่อข้างหน้านะมีแต่ไม่บอกว่าอะไรนะจ๊ะพอเราไปก็ power power สู้สู้ประมาณ รู้สึกว่าสนุกม่วนและใจเราฮึกเหิมเหมือนเราจะได้จริงๆแล้วเขาก็พยายามให้เรานี่ไปแนะนำเพราะว่าแม่เอม่าเป็นคนที่พูดเก่งเพียงแต่ว่าไม่กล้าไปขึ้นเวทีบอกว่าแผงผังอย่างนี้นะคุณจะได้เท่านั้นเท่านี้รายรับที่คุณได้มาจะยังไม่กล้าเพราะว่าอาจจะไปแบบยังไม่ถึงจุดนั้นสำหรับพี่น้องก็คือเขาจะพยายามแนะนำให้แม่เอม่ารู้ว่าคนนี้นะเป็นหัวหน้าทีมที่ใหญ่มากตอนนี้นะเขากำลังจะไปเที่ยวญี่ปุ่นนะอะไรประมาณนี้เขาก็จะมีรูปขึ้นเขาเรียกขึ้นบอร์ดแล้วขึ้นอะไรให้เราดูว่าเขาไปเที่ยวญี่ปุ่นที่ไปเที่ยวญี่ปุ่นได้เพราะอะไรไม่ได้เสียเงินสักบาททำไมไม่ได้จ่ายเงินสักบาทเพราะว่าอย่างนี้แหละเขามีลูกทีมตอนนี้เขาเป็นแบบว่าหัวทีมที่ใหญ่มากสูงมากเขาไม่ต้องทำงานเลยเหมือนอย่างเราเนี่ยไปทำงานแล้วก็ได้คะแนนแล้วก็ได้เงินแล้วก็เงินก็จะไปหาเขาคนที่เป็นหัวทีมเป็นแล้วเราไม่อยากเป็นหรือแม่ทีมพ่อทีมประมาณนี้พี่น้องเขาก็จะมีพวกนี้เขาจะเรียนรู้ด้านการพูดด้านการคุยมาแล้วแล้วก็ งานของแม่เอม่าบางครั้งก็จะไปรถกระบะกับเขาไปกับรถกระบะกับเขาก็ถามว่าเอาเงินมาจากไหนจ่ายค่าน้ำมันก็คือจ่ายช่วยกันคนที่ไปเขาจะบอกด้วยนะว่าจ่ายช่วยกันนะค่าน้ำมันอะไรแม่เอม่าก็จะลงตามหมู่บ้านตามหมู่บ้านใกล้ๆมั่งออกไปในนอกอำเภอมั่งแต่ว่าไม่ได้นอกจังหวัดนี่คือนานๆไปทีเนาะจ๊ะเพราะมันต้องค่าใช้จ่ายเยอะแล้วเราก็ต้องแบบดูแลลูกๆด้วยอะไรประมาณเนี้ย ก็มีครั้งหนึ่งไปหมู่บ้านใกล้ๆประมาณห่างกันประมาณ20กว่าโลนี่จ้ะพี่น้อง คนที่เป็นหัวทีมเป็นพ่อทีมอ่ะ คืออันนี้เขาบอกว่าเป็นคุณครูเลยนะจ๊ะเป็นคุณครูหรือเป็นตำรวจหรือเป็นอะไรจำไม่ได้แต่ว่ารู้แต่ว่าเป็นข้าราชการเขาก็จะมาเป่าหัวของเขานี่หัวใหญ่ๆของเรานี่ว่าขนาดคนนี้เขารับราชการมาเขายังออกมาเลยออกมาเพราะอะไรเพราะเขามาทำ power เขาถึงแบบว่ามีเงินเดือนกินตอนนี้เขาไม่ต้องทำอะไรเห็นไหม เพียงแต่ว่าคุณหาคนมาแล้วเขาก็จะขึ้นเวทีสอนแม่มาก็ยังได้แบบว่าเรียกไปหาพวกญาติว่าไปด้วยหน่อยไปด้วยกันหน่อยไปพวกนานาก็ใจดีเหมือนประมาณนี้แหละพอเราพาพวกญาติไปญาติก็อยากไปฟังก็เหมือนอาจจะบางคนถ้าจิตอ่อน <laughs> จิตอ่อนเหมือนแม่เอม่าเชื่อคนง่ายประมาณนี้จ้ะพี่น้องก็อาจจะแบบว่าอยากไปขายเหมือนกันอยากจะลงทุนมีเงินในธนาคารก็อยากถอนมาแล้วก็มีที่ก็อยากขายสมมุตินะจ๊ะถ้าเกิดว่าอยากลงทุนเยอะๆอยากได้คะแนนเยอะๆแบบว่าพอได้คะแนนเยอะซื้อของเยอะแล้วเราได้คะแนนเยอะก็คือเงินมันจะเข้ามาในระบบของเราเองอะไรประมาณนี้จ้ะ แล้วทีนี้ที่ว่าทำไมขายจนแบบว่า ได้มาเป็นเมียฝรั่งหรือว่าอยากมาเป็นเมียฝรั่งจนได้เป็นเมียฝรั่งถึงได้มาอยู่ต่างประเทศเพราะอะไรมันอะไรพี่น้องก็คือมันมีเครื่องน้ำชนิดหนึ่ง มันจะเป็นเครื่องน้ำปั่น นี่แหละเครื่องน้ำปั่นที่ออกมาที่ตอนแม่เอม่าก็คือช่วงแรกก็คือรู้จักกับ เครือข่ายพวกขายตรงนี้ก็คือจากน้ำสีเขียวมาละพี่น้องน้ำสีเขียวเขาเอามาให้3ขวดเขามาให้กินก่อนเหมือนประมาณว่าให้กินก่อนแล้วก็เอาไว้ให้กินใน3ขวดนั่นแหละจ้ะแต่ขวดแรกเนี่ยกินไปแล้วหน่อยนึงก็คือเอาไว้แล้วเขาพอให้เสร็จเขาก็บอกว่า3ขวดนี้เท่านั้นเรายังไม่ได้ตกลงว่าเราจะซื้อแต่เป็นคนที่เก่งเจ้าอ้าวข่อยบ่ได้ซื้อได้ล่ะเจ้าเป็นคนเอามาให้ข่อยดื่มเองอะไรเราก็ไม่กล้าพูดใช่ไหมก็คือตกลงก็จ่ายเงินเข้าไปทีนี้สุดท้ายแล้วจ้ะก็คืออยากได้ขายน้ำตรงนี้น้ำตรงนี้ก็จำไม่ได้ว่าเขาขายขวดเท่าไหร่ แต่ว่าอยากได้เครื่องปั่นน้ำนี่ไม่ได้มาง่ายๆต้องได้จากเครื่องปั่น เครื่องปั่นน้ำตัวนี้มาปั่นให้เป็นโมเลกุลเล็กลงผลเด้พี่น้องโมเลกุลแต่ก่อนไม่รู้นะโมเลกุลคืออย่างนอกภาษาอังกฤษหรือเปล่าหรือภาษาไทยแต่เป็นคำที่แบบว่าคำพวกอะไรที่เราไม่รู้หรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยก็จะมาปั่นเครื่องปั่นน้ำตัวนี้มาปั่นน้ำธรรมดานี่แหละพี่น้องน้ำแบบจากตู้หรือว่าจากถังน้ำของเราธรรมดาจากที่ขวดละ10ตอนนั้นที่แม่เอม่าซื้อถ้าจำไม่ผิดเนาะขวดน้ำประมาณขวดละ7เนาะพี่น้อง7บาทก็จะมาปั่นให้เป็นโมเลกุลเล็กลงเล็กลงอะไรประมาณนี้แหละพี่น้องแล้วเราค่อยมาเพิ่มน้ำสีเขียวน้ำสีเขียวนี่ก็เป็นน้ำของ สินค้าที่บริษัทเขาเอามาขายก็เติมลงไปเติมลงไปพอเรากินแล้ว ร่างกายเรานี่จะสะอาดคือพวกประมาณว่าอาจจะตับไตไส้พุงล้างออกมาหมดพวกในท่อพวกใส่พวกอาหารอย่างประมาณนี้พี่น้อง คือเขาจะมีหลักการพูดของเขานั่นแหละ ก็คือแม่อาม่าก็เลยไปอันนี้เงินจ้ะ ไปกู้เงินถามว่าแม่เอม่าเป็นคนเครดิตดีนะจ๊ะคือพูดอะไรก็ให้คนเชื่อแต่ว่าแม่เอม่าก็ไม่ได้โกงนะจ๊ะคือไม่มีเราก็บอกไว้มีแต่ว่าจนสุดท้ายก็ เอาเงินคืนเข้าไปแล้วพี่น้องก็คือใช้หนี้เข้าไปแล้วคนในหมู่บ้านแม่เอม่าแม่เอม่าก็ไปยืมเงินเขาไปยืมเงินเข้ามาแล้วก็ไปยืมเงินที่อื่นมาไปซื้อเครื่องกรองน้ำตัวนั้นแหละพี่น้องราคา20,000กว่าทั้งที่ตัวเองไม่มีเงิน ไม่มีเงินแบบถึง100ก็คือมีเงินใช้ธรรมดาแต่ไม่มีเงินที่จะแบบไปลงทุนก็ซื้อพี่น้องเพราะว่าคนในทีมอีกทีมนึงอ่ะเขาซื้อแล้วทีนี้เขาก็ไปหาขายตามหมู่บ้านและไม่ได้ว่าขายง่ายเหมือนที่แบบเรานั่งฟังเขาคุยกันนะพี่น้องคือก่อนมันจะขายได้เราต้องไปพูดจาแบบอย่างนั้นอย่างนี้จนแบบว่าจนให้เขาเชื่อได้บางคนเขาก็บอกว่าอย่างนี้ไม่เชื่อหรอกเพราะว่าแม่เอมม่าเคยไปหมู่บ้านนึงก็ไปกับเพื่อนๆที่ทำด้วยกันนี่แหละก็ไปคุยให้เขาฟังแม่เอมม่าว่าก็บอกว่ามันเป็นน้ำอย่างนั้นอย่างนี้นะถ้าเจ้าบ้านในเสือบ่เป็นอย่างกินน้ำตัวนี้ไปก่อนฟรีขวดหนึ่งแล้วอีกอาทิตย์หนึ่งก็จะมาอันนี้แม่เอมม่าเป็นคนพูดเองนะจ๊ะคือไปกัน7-8 คนเขาก็ว่าอันนี้ให้ไอ้เข็มพูดเด้อแม่เอมม่าก็พูดจนคนที่ฟังแม่เอมม่าพูดว่าโอ๊ยคนมาพูดแบ๊ะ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 อย่างเงี้ยไม่เคยเชื่อหรอกคนพูดแบ๊ะนี่ก็คือมีแต่มาหลอกตลอดมีแต่มาโกหกตลอดเขาก็วางสินะพี่น้องแต่ตอนนั้นแม่เอมม่าในใจคิดว่าไม่ได้หลอกไม่ได้หลอกคิดแล้วก็บอกเขาว่าไม่ได้หลอกด้วยเพราะว่าในความที่แบบว่าเราเชื่อเขาไปจนหมดแล้วว่าไม่ใช่ยังไงแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมีรถคิดแบบคิดฝันไปเลยพี่น้องจนตัวเองผอมผอมเพราะว่าแบบออกไปตลอดทุกวันอะไรประมาณเนี้ย พอได้เครื่องตัวนั้นมาปั๊บมาพี่น้องก็พยายามปั่นน้ำขายปั่นก็จะไปขายให้ใครเลยพี่น้องเพราะว่าคนที่เขาจะมาซื้อเขาไม่ได้ไปอบรมเหมือนเราเขาไม่ได้ไปหลงเชื่อเหมือนเราแล้วใครจะมาซื้อจากน้ำที่แบบขวดละ5กลายเป็นมาเป็นขวดละ50 60 70อะไรอย่างเงี้ย70 บาทอย่างเงี้ยใครจะไปซื้อใช่ไหมแต่ว่าตอนที่ฟังเขาเหมือนอยากซื้ออยากซื้อเขาอยากให้เราซื้อเพราะอะไรเพราะเราเป็นลูกทีมเขาพอเราซื้อปั๊บเขาก็จะเป็นแม่ทีมสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วเขาก็จะได้คะแนนกับเราเป็นบอลพี่น้องแล้วทีนี้ซื้อเครื่องนั้นมาซื้อแล้วเราก็ไม่ค่อยได้ออกพอออกไปแล้วไม่รู้จะไปขายให้ใครไปไปมาเครื่องที่แม่เอมม่าซื้อพอจะไปอีกจังหวัดหนึ่งเขาก็บอกว่าเข็มขอยืมเครื่องกรองน้ำตัวนี้ได้ไหมเพราะว่าจะเอาไปให้ลูกทีมดูจะไปสาธิตให้เขาดูว่าเครื่องมันปั่นน้ำได้ยังไงโมเลกุลออกมาแล้วจะทำสินค้าแบบทำของออกมาขายได้ยังไงจะได้เงินเยอะเท่าไหร่แม่เอมม่าจะพูดได้เหรอปฏิเสธได้เหรอโอ้บ่ให้ไปบ่ให้ไปเอาไป 2-3 งานแม่เอมม่าไม่ได้ไปด้วยก็เลยคิดว่าเอ้ากูคิดถูกหรือคิดผิดวะว่า เอาเครื่องมาแล้วตัวเองจะแบบปั่นน้ำขายได้อะไรประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะไปไปมามันไม่ใช่นี่หว่าเราก็เริ่มแบบรู้สึกแล้วว่าเอ๊ะไม่ใช่แล้วก็ทำมานานแล้วทำไมเรายังไม่ได้ตังค์เลยแล้วก็เงินที่เราซื้อไอ้นี่เครื่องอันนี้ไปไหนเขาบอกว่าซื้อเครื่องแล้วจะพยายามหาลูกค้าให้พอเราปั่นน้ำกรองน้ำไปขายแล้วบ่แม่นน้ำปั่นสมูทตี้ด้วยจ้ะเขาจะแบบว่าช่วยเราก็เหมือนเขาไม่ได้ช่วยแต่เขาก็พยายามหาลูกทีมไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้เขาไม่ได้มาช่วยเราว่าโอ๊ยไปเอ็มมาไอ้เข็มมือนี่จะพาขึ้นรถไปหาทางขายทางพุ่นจะไปหาวิธีปั้นน้ำขายแล้วก็จะบอกเขาเขาไม่ได้ช่วยเราตรงนี้เลยแม่อาม่าก็เลยรู้ว่าคนที่เขามาเป็นแม่ทีมแม่อาม่าตอนนี้ก็คือเขาก็ไม่ได้เก่งมากเหมือนกันเพียงประมาณว่าเขาอาจจะโดนปั่นหัวมาหรืออาจจะแบบว่าพูดให้หลอกลวงว่ามันจะเป็นอย่างนี้เขาก็เชื่อเขาก็ไปทำตามแล้วเขาก็มาสอนแม่เอม่าอีกต่อหนึ่งมานั่นแหละหลังจากนั้นเครื่องตัวนั้นก็ไปขายต่อให้ญาติหรืออะไรจาก 20,000 กว่ามาขาย10,000 กว่าแล้วเขาก็ซื้อเงินผ่อนอะไรญาตินี่ก็คืออยากซื้อไปแบบกินให้สุขภาพดีเฉยๆอะไรประมาณนี้หลังจากนั้นเครื่องนั้นก็ไม่ได้คืนเขาก็เอาไปเรื่อยๆจำไม่ได้ด้วยจ้ะพี่น้องนั่นแหละก็เลยมาว่าบันฟังว่าพวกอันนี้ เดี๋ยวนี้อะไรมันก็ดังๆแล้วจะแบบตัวอะไรข้างหน้าไอคอนอะไรประมาณนี้เลยจ้ะมันก็เป็นเหมือนประมาณคล้ายๆกันจ้ะพี่น้อง เป็นเหมือนคล้ายกันว่า เขาโดนมาพวกที่ขายประมาณนี้เขาโดนแบบว่าจะเรียกว่าสั่งสอนเลยเขาโดนแบบว่าอบรมโดนฝึกการพูด ฝึกวิธีพูด พูดยังไงให้คนเชื่อเรา พูดยังไงให้คนรู้ว่าเราจะได้จริง ๆ เราจะได้ตรงนี้จริง ๆ อะไรประมาณนี้จ้ะ หลังจากนั้นก็ที่ว่าทำไมถึงไม่ได้ผัวฝรั่ง เพราะว่าเป็นหนี้เป็นสินแบบว่าทำแบบธุรกิจพวกออนไลน์พวกเครือข่ายขายตรงอะไรเนี่ยเนาะจ้ะเนาะมีลูกทีมอะไรก็คือ ว่าทำไมถึงแบบจนแบบว่าเป็นหนี้จ้ะก็คือหนี้จาก20,000กว่ามันก็ไม่ใช่แค่นั้นก็จะมีค่าเดินทางค่าอะไรรวมแล้วโอ้ย200,000กว่าจ้ะพี่น้อง200,000กว่านี่แหละบางคนที่เขาบอกว่าเขาแบบ คอตตอะไรประมาณนี้จ้ะพี่น้องเนาะมันจะว่าอะไรมันจะติดเหลืองนะจ๊ะมันจะไม่ผ่านนั่นแหละจ้ะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะจ๊ะพี่แหม่มเด้อรอเด้อรอให้คนติดตามถึง10,000ก่อนนะจ๊ะแค่นั้นเลยจ้ะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์ได้จะให้กดแชร์เยอะๆนะจ๊ะสวัสดีจ้ะบ๊ายบาย